ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้เอาละยังไงเมื่องานนี้มีสิทธิ์นะฮะขึ้นชุดใหญ่ แอนโธนี ฮัดสัน ทึ่งเบอร์ แปด ทีมชาติไทยชุดอายุ ยี่สิบสาม ปี คนนี้เขาเป็นใครกันนะเมื่อแอนโธนี ฮัดสัน เฮดโค้ชทีมชาติไทยเปิดเผยถึงมุมมองเรื่องของโควต้านักเตะต่างชาติในศึกไทยลีก ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการพัฒนาทีมในระยะยาว พร้อมกับยกตัวอย่างในการคัดเลือกผู้เล่นเข้าสู่แคมป์ทีมชาติในปัจจุบัน เพื่อจะสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของโอกาสในการลงสนามในระดับลีกสูงสุด โดยกุนซือช้างศึกระบุเลยนะว่าในภาพรวมระยะสั้นนั้นยังไม่กระทบต่อเป้าหมายสำคัญของทีมชาติไทยช่วงเดือนมีนาคมที่ต้องการจะผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ว่าในมุมมองในการสร้างนักเตะเขามองว่าจำเป็นจะต้องพิจารณาอย่างรอบด้านนะ ซึ่งในระยะสั้นไม่ได้มีผลอะไรมากมายกับเป้าหมายของเราในช่วงเดือนมีนาคม เพื่อจะเข้ารอบสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ผมอยากยกตัวอย่างให้ได้เห็นภาพชัดๆง่ายๆในครั้งนี้ ซึ่งอาสันยกตัวอย่างอิคารัตสันรน ซึ่งได้ลงเล่นในศึกไทยลีกหนึ่งอย่างต่อเนื่อง ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญของทีมชาติ เนื่องจากว่ามีเกมการแข่งขันในระดับสูงอยู่ตลอดเวลา โดยอิคารัตสันรนนั้นได้ลงเล่นในไทยลีกหนึ่งโอกาสมีลงสนามมากนะฮะ จึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทีมชาติ เพราะว่ามีเกมที่ลงเล่น จากนั้นยังกล่าวถึงหมายเลขแปดของทีมชาติไทย อายุ ยี่สิบสาม ปีอย่างเชอรวิทย์แซ่เล้า ที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ศึกชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมา แม้ปัจจุบันจะค้าแข้งอยู่กับพรามแบงคอกในระดับไทยลีกสามก็ตาม โดยอีกคนนั้นหมายเลขแปดทีมชาติไทยชุด ยี่สิบสาม ปี ชลวิทย์แซ่เล้า เขาคนนี้เล่นได้ดีในศึกชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมา และผมก็ได้ถามแต่ละคนแล้วว่าเขาเป็นใคร ก็ทราบดีว่าเล่นอยู่พรามแบงคอกในระดับไทยลีกสาม ซึ่งลองคิดดูนะว่าหากเขาได้โอกาสขึ้นมาสู่เล่นในไทยลีกหนึ่ง ได้อยู่ในเวทีที่สูงขึ้นและมีความเข้มข้นขนาดนี้ ก็จะเป็นตัวเลือกสำหรับทีมชาติไทยอีกคนอย่างแน่นอน คำพูดของกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่แสดงให้เห็นว่าโอกาสในการลงสนามลีกระดับสูงมีผลโดยตรงต่อการพัฒนานักเตะและการสร้างตัวเลือกให้กับทีมชาติอนาคตอันใกล้นี้ โดยเฉพาะผู้เล่นดาวรุ่งที่มีศักยภาพ หากได้รับเวทีที่เหมาะสม ก็อาจจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยได้ในระยะยาวในครั้งนี้ก็เป็นได้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ ก็ถือว่าเรียกว่าเป็นที่หมายตาหมายใจของกุนซือ ทีมชาติไทยชุดใหญ่แอนโทนีคนนี้อย่างถูกใจเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ คือฮากาก้า โรนัลโด เมสซี่ ดาวรุ่งอินโดมีชื่ออยู่ในทีม พี เอส เอ็ม มากาซา ลีกสูงสุดของอินโดนีเซีย เมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งกลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกของฟุตบอลอาเซียนนะฮะ เมื่อมีนักเตะดาวรุ่งชาวอินโดนีเซียที่มีชื่อเหมือนรวมตำนานลูกหนังโลกเอาไว้ในคนคนเดียว เขาคนนั้นก็คือกาก้า อับดุลเลาะห์ โรนัลโด เมสซี่ โดยมิดฟิลด์วัย สิบแปด ปีของสโมสร พี เอส เอ็ม มากาซา ทีมดังจากลีกสูงสุดของอินโดนีเซีย โดยกองกลางดาวรุ่งรายนี้มีชื่อเป็นหนึ่งในขุมกำลังของทัพ พี เอส เอ็ม มากาซา ในลีกสูงสุดของทีมอินโดนีเซีย นัดบุกไปเยือนเปอร์ซิจา จาการ์ตาในครั้งนี้ โดยกาก้า โรนัลโด เมสซี่เกิดเมื่อปี สองพันเจ็ด เล่นตำแหน่งกองกลาง และก็เป็นนักเตะที่เติบโตจากอะคาเดมี่ของ พี เอส เอ็ม มากาซา โดยไต่เต้าผ่านทีมเยาวชนมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่รุ่น ยู สิบหก ปี ยู สิบแปด ปี และก็ ยู ยี่สิบ ปี ก่อนที่จะทำผลงานโดดเด่นกับทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ในศึกฟุตบอลลีกเยาวชน ยู ยี่สิบ ปี รายการ อีริตโป อะคาเดมี่ หรือว่า อี พี เอ ซูเปอร์ลีก ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เจ้าตัวลงสนามไปแล้วมากถึง สิบสี่ นัด ยิงได้ ห้า ประตู จากผลงานไปเข้าตาสตาฟโค้ช และก็ได้รับโอกาสในการขยับขึ้นมามีชื่อกับทีมชุดใหญ่ในท้ายที่สุด สำหรับเกมดังกล่าวนั้น ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี มีชื่ออยู่ในทีม พร้อมสวมเสื้อหมายเลข สิบเก้า โดยสกรีนชื่อด้านหลังบอกว่า โรนัลโด เมสซี่ อย่างไรก็ตามเขาเองนั้นจะคงต้องรอคอยโอกาสในการประเดิมสนามต่อไป หลัง พี เอส เอ็ม มากาซาบุกไปพ่ายเปอร์ซิจาจากจาเปราด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ โดยชื่อที่ไม่เหมือนใคร และเส้นทางการพัฒนาฝีเท้าที่น่าจับตา ทำให้กาก้า อับดุลเราะห์ โรนัลโด เมสซี่ กลายเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่แฟนบอลอินโดนีเซีย และก็อาเซียนให้ความสนใจในครั้งนี้ ว่าอนาคตบนเส้นทางฟุตบอลอาชีพของเขาจะไปได้ไกลเพียงใดบนเวทีระดับสูงต่อไปในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ชื่อ สาม คนอยู่ในคนคนเดียว โรนัลโด เมสซี่ กากา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารันยังไง เอฟ ซี เปิดระบบคัดเลือกรูปแบบใหม่ศึกชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเจ็ด ปี โดยกันนี้ เอ เอฟ ซี ปรับรูปแบบใหม่รอบคัดเลือกในศึกชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี หรือว่า เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปีอาเซียนคัพ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบแปด เป็นต้นไป โดยสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี นั้นได้ประกาศเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขันรอบคัดเลือกในศึกชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเจ็ด ปี ซึ่งก็จัดขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อที่จะนำทีมเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบแปด โดยที่ระบบใหม่ของทางด้านของทางฝั่ง เอ เอฟ ซี เองนั้นได้จัดให้สมาคมฟุตบอลในแต่ละภูมิภาคหรือว่า เอ เอฟ ซี Regional Association รับผิดชอบในการแข่งขัน รอบคัดเลือกเพื่อจะหาทีมที่ได้สิทธิ์ไปเล่นในรอบสุดท้ายโดยจะมี สิบหก ทีมแบ่งเป็นฝั่งตะวันออกและก็ตะวันตกฝั่งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ละฝั่งนั้นจะมีทีมจากแต่ละภูมิภาคตามจำนวนดังต่อไปนี้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนจำนวน สี่ ทีม เอเชียตะวันออกหรือว่าอีสจำนวน สี่ ทีม เอเชียกลางหรือว่าเซ็นทรัลจำนวน สาม ทีม เอเชียใต้จากเซาท์จำนวน หนึ่ง ทีม และก็เอเชียตะวันตกจากเวสต์จำนวน สี่ ทีม ซึ่งทีมเจ้าภาพของการแข่งขันจะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมในรอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติ ตำแหน่งที่จัดสรรให้กับโซนของตนเองนั้น โดยที่จะไม่มีโควต้าพิเศษเพิ่มเติม นอกจากนี้ เอ เอฟ ซี ยังได้รับปรับช่วงในเวลารอบคัดเลือกให้สอดคล้องกับช่วงปฏิทินการแข่งขัน โดยการแข่งขันในรอบคัดเลือกนั้นจะจัดขึ้นในช่วงสองหลักคือมกราคมและก็กุมภาพันธ์ รอบสุดท้ายในปีเดียวกันหรือว่ากรกฎาคมกับตุลาคม รอบสุดท้ายในปีถัดไปในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าไทยจะได้เป็นเจ้าภาพหรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้เอเวอร์สแบรกเก็บได้เพียงแค่หนึ่งแต้มหลังเปิดรังเจ้าโบคุมไปหนึ่งต่อหนึ่งโดย เอส ฟเอเวอร์สแบรกนะฮะเปิดรังเจ้าโบคุมหนึ่งต่อหนึ่งศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาสองเยอรมนีในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นัดที่ สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาท่ามกลางแฟนบอลเข้าชมเกมจำนวนกว่า เก้าพันสามร้อยเจ็ด คน เกมนี้ทีมเยือนโบคุมได้ประตูนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์จากมันช์บาร์เนวิกก่อนที่ทีมเจ้าถิ่นเอเวอร์สแบรกนั้นมาได้ประตูตามตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งจากบรูคัส เพทคอฟนะฮะจนจบเกมแบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มทำให้ เอส พาวเอเวอร์สแบรกแข่งทั้งสิ้น สิบเก้า นัดชนะไป สิบ เสมอ ห้า แพ้ไป สี่ มี สามสิบห้า แต้มรั้งอันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนตามหลัง เอส ซี พาชเนนบรอนทีมอันดับ สาม พื้นที่เพลย์ออฟอยู่ หนึ่ง แต้มโดยด้านดิโก้ นิโคลัส มิเกลสันฟูลแบ็กทีมชาติไทยเกมนี้กลับมาลงเล่นเป็น สิบเอ็ด คนแรกอีกครั้งหลังจากเกมที่แล้วมีชื่อบนบัลลังก์สำรองแต่ว่าไม่ได้ลงสนามโดยเกมกับโบคุมดิโก้ได้ลงเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ นาทีก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกตามเทคนิคโค้ชสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของ เอส ฟเอเวอร์สแบรกอันดับ สี่ จะออกไปเยือนไกรเซอร์ราเชนอันดับ หก ในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นัดที่ สอง วันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เวลาตีสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทย ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเจริญศักดิ์เปิดเผยนักเตะไทยต้องสู้และก็ทำงานให้หนักเข้าไว้เพื่อจะสู้กับแข้งต่างชาตินะเมื่อเจริญศักดิ์วงกรปีกตัวใหม่ของราชบุรีในเลกที่สองของฤดูกาล สองพัน ยี่สิบห้า เผยหลังเกมที่บุกไปพ่ายการท่าเรือ เอฟ ซี หนึ่งต่อสอง ในเกมลีกนัดล่าสุดพร้อมตอบสื่อหลังถูกถามถึงการเพิ่มโควต้านักเตะต่างชาติในฤดูกาลหน้าหลังจบเกมเจ้าเท่เองเปิดเผยบอกว่าก็รู้สึกดีใจที่ได้มาช่วยราชบุรีในเลกที่สองนี้รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมสู้กับทุกคนครับส่วนเกมกับการท่าเรือก็รู้สึกเสียดายในครั้งนี้นะครับเราเสียประตูเร็วหลังจากนั้นเราก็ทำเกมได้ดีก่อนจะมาเสียลูกที่สองทำให้ครึ่งหลังต้องเล่นเกมรุกแบบเต็มสูบจนมาได้ประตูตีตื้นแต่ก็เสียดายครับเกือบจะมีแต้มกลับไปแล้วแต่ทีมก็ต้องเดินหน้าต่อไปในครั้งนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับทางทั้งทางข้องของสภาพร่างกายตอนนี้ก็ฟิตเต็มร้อยแล้วหลังบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้ส่วนการปรับตัวในการเล่นก็พยายามทำตามที่โค้ชบอกในครั้งนี้ส่วนเรื่องการเพิ่มโควต้าต่างชาติในช่วงซีซั่นหน้ามุมมองของผมเรานักเตะไทยก็อยากจะให้นักเตะไทยสู้ๆมันมีทั้งผลที่ดีและก็ไม่ดีเราเป็นนักเตะฟุตบอลแต่เราก็ต้องทำหน้าที่ทำผลงานของตนเองให้ได้ดีที่สุดและก็เป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลไทยอยู่เสมอเพราะนี่คือลีกบ้านของเราใครที่อยากจะเล่นลีกสูงสุดต่อในฤดูกาลหน้าก็ต้องพยายาม active ตนเองในครั้งนี้ให้มากเข้าไว้ และนี่ก็เป็น ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ